ทุกคนมีสิทธิ์ในที่ดินเท่ากัน ทำไมคนจนน้อย มีที่ดินมาก
คนจนอยากมีที่ดินทำกิน คนจนอยากมีที่ดินทำกิน
มีดพร้าที่หวดลงบนกิ่งไม้ต้นแล้วต้นเล่าภายใต้หยาดเหงื่อความทุ่มเทไม่ย่อท้อของชายที่ชื่อดิเรกกองเงิน และชาวบ้านกว่า 300 คน ที่เกิดขึ้นบนพื้นที่กว่า 300 ไร่ ขนานถนนทางหลวงเชียงใหม่พร้าว โดยมีจุดหมายอยู่ที่การพลิกฟื้นผืนป่าไร้ค่าให้กลายเป็นขุมทรัพย์ทางอาหาร สร้างรายได้และหล่อเลี้ยงชีวิต เรื่องนี้น่าจะจบอย่าง happy ending หากพวกเขาไม่ลงมือทำกินบนผืนดินที่กฎหมายระบุว่ามีกรรมสิทธิ์ครอบครองอย่างถูกต้องโดยนายทุนนอกพื้นที่ จนทำให้ดิเรกและชาวบ้านโดนคดีบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นกว่า 100 คดีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา
สาเหตุด้วยเหตุใดว่าชาวบ้านถึงเข้ามา ใช้ประโยชน์ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์โดยที่คน อ้างกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองสาเหตุของมันจริงๆแล้วเนี่ยคนจนบ่มีที่ดินทำกินนี่มันก็ล้นเหลือในหมู่บ้านแล้วเนาะก็คนประมาณ 60-70% แล้วประกอบกับทุนกว้านซื้อไปแล้วเอาไปทำโครงการขายบ่ได้ มันก็เลยทิ้งร้างพอทิ้งร้างแล้วมันก็มีคนแอบเอาขยะมาทิ้งชาวบ้านก็ช่วยกันป้องกันทั้งที่บ่ใช่ที่ของชาวบ้านเพราะว่ามันส่งกลิ่นเหม็นชาวบ้านก็เลยจัดการเหมือนกับว่าตัดวงจรไปก่อนเลยคือเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแต่รู้ว่ามันผิด
ถึงแม้การบุกรุกเข้าไปทำกินของดิเรกและชาวบ้านจะผิดกฎหมาย แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ พวกเขาเคยเป็นเจ้าของที่ดินมาก่อน แต่มีเหตุปัจจัยต้องขายที่ให้กับนายทุน หันหลังให้ผืนนาและท้องไร่ เพื่อเข้าไปเป็นห่วงโซ่หนึ่งในระบบอุตสาหกรรม เพราะเชื่อว่าเป็นหนทางถีบตัวเองออกจากความยากจน แต่สุดท้ายหลายคนต้องกลับบ้านมือเปล่า พร้อมกับความจริงที่พกติดตัวกลับมา ซึ่งจะนำพาชีวิตให้รอดคือ การทำไร่ทำนา ดังนั้นดิเรกและชาวบ้านร่วมกับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคเหนือจัดทำข้อมูลเพื่อให้รัฐสนับสนุนด้านเงินทุนเพื่อให้ชาวบ้านได้ทวงผืนแผ่นดินกว่า 300 ไร่กลับสู่อ้อมกอดของชุมชน
เพราะว่าดินเนี่ย มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติ แท้ที่จริงมันก็เป็นของหลวง ของรัฐบาลทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่ามาแบ่งสิทธิ์ให้ว่าเป็นกรรมสิทธิ์ แต่เจ้าบ้านขอสิทธิทำกินในเรื่องนี้ มันยังเป็นเรื่องที่คาราคาซังกันอยู่ป่าก็อาศัยอยู่กับผืนแผ่นดินเหมือนกันถ้าบ่มีน้ำบ่มีดินมันก็อยู่ไปได้กบเขียดหมูหมากาไก่ทุกชีวิตแม้แต่ต้นไม้ก็ต้องอาศัยผืนดินดินมันเป็นสิ่งสาธารณประโยชน์ทุกคนมันก็ต้องมีสิทธิ์ใจแต่คนไปมองหันว่าดินนั้นเป็นสินค้า เอาขึ้นมาเนี่ยก้อนเล็กๆไร่หนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นบาทแต่พอมาปรับเปลี่ยนคนครอบครองโยกย้ายธนาคารจาก1เท่าเนี่ยแปลงเข้าไปเห็นเป็น10เท่ามันเลยเป็นปัญหาของสังคมแก้ยากแต่พยายามจะแก้ไปเรื่อยๆจนกว่า ว่ารัฐบาลมาซื้อแล้วมีการผ่อนคืนต่อรัฐแล้วก็ผลิตอาหารอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างมีความผาสุก
โดยกระบวนการคือให้รัฐเป็นนายทุนในการซื้อที่ดินจากเจ้าของปัจจุบันโดยให้ชาวบ้านจัดตั้งสหกรณ์และเป็นสมาชิกทยอยใช้เงินคืนรัฐจนครบกำหนดรัฐจึงทำเอกสารยกที่ดินให้เป็นกรรมสิทธิ์ของชุมชนโดยเรียกที่ดินเหล่านี้ว่าโฉนดชุมชนเพื่อป้องกันไม่ให้ที่ดินหลุดไปจากมือของคนยากจนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมา หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงที่ดิน300 ไร่ที่เป็นของนายทุนเพียง3 คนจะกลายเป็นที่ดินที่มีชาวบ้านเป็นเจ้าของกว่า300 คนรวม79 แปลง ที่ดินที่จะนำความผาสุกมาให้กับคนยากจนในท้องถิ่นห่างไกล ที่ดินที่จะเป็นแหล่งผลิตอาหารอีกแห่งหนึ่งให้จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียง และที่ดินที่จะกลายเป็นตัวอย่างในการต่อสู้ของคนเล็กคนน้อยในการเรียกร้องสิทธิความชอบธรรมในผืนดินให้กับหลายๆพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาในด้านการจัดการที่ดินต่อไป การต่อสู้ของพวกเขาจะสิ้นสุดอย่างไร เขาเหล่านี้จะได้รับความชอบธรรมหรือไม่ และใครจะเป็นผู้ตอบคำถามนี้ ติดตามได้จาก 5 นักสู้มือเปล่าในตอนต่อไป